สวัสดีจ้าพี่น้องปองปายทุกผู้ทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคุณยายโดนัท story เนาะจ้ะเนาะในป่าคือเก่าจ้ะมื้อนี้ เว้าไว้แล้วสองมื้อว่าสิเข้ามาป่า บ่ได้มามื้อนี้ฝนหยุดเนาะจ้ะก็เลยเข้ามา อยู่ในป่าก็สิประมาณนี้เนาะจ้ะ เก็บเห็ดกับยายจ้ะ อย่าลืมนะจ๊ะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งนำเนาะจ้ะเนาะเพื่อมีคลิปใหม่ๆสิได้เด้งขึ้นเตือนนะจ๊ะพี่น้อง ที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์ให้ยายนำเด้อจ้า ไปจ้ะไปลุย ไปลุ้นนำกันกับยายจ้ะ เบิ่งจ้ะพี่น้อง ย่างเขามากะเลี้ยวไปก็เห็นแล้วจ้ะหุ่น สองดอก นี่จ้ะ ไปจ้ะไปเบิ่ง ว่าสิได้บ่ เบิ่ง ว่าเป็นตะคือจ้ะ สภาพเคลื่อนภาพสั้นโอ้ยไปแล้วจ้ะพี่น้อง ไปทั้งสอง ขอโทษขออภัยเด้อจ้ะพี่น้อง ยายถือกล่องย่างหาเนาะจ้ะเนาะ โอ้ย ไปหมดแล้ว เห็ดผึ้งหวานน่ะถือกนำ ทุกมือทุกมือนี่ไปไว้จ้ะเน่าไว้แห้ง ปลาเก่าแล้วจ้ะพี่น้อง ปลาเก่าปลาเดียวปลาเดิมเดิมที่ยายโดนเก็บอยู่ประจำเนาะจ้ะเนาะ พุ่นจะดอกหนึ่งเห็นปะ แล้วก็พุ่นอีก แล้วก็พุ่นอีก พุ่นอีก แล้วก็นี่ มีแต่งามๆ แต่ว่า เบิ่งนะจ๊ะกำลังขึ้นกับมี ความงามนี่สิเป็นจังใดพุ่นนะอีกโอ้ยเห็ดเกิดหลายคักงวดนี่ หลายกว่างวดที่แล้วอีก มาลุ้นกันจ้ะ อ่อนซ่อนเนาะ นี่ดอกน้อยดอกน้อยนี่ไปแล้วพี่น้อง มาลุ้นดอกใหญ่ไป โอ้ยอย่าฝ่าไปเด้อ เป็นแล้วแล้วอยู่จ้ะ ไปจ้ะ บ่รอด แต่ว่าดอกได้อยู่จ้ะ ขาไปแล้ว ขานี่บ่เหลือจ้ะพี่น้อง ไปไว้ค่ะ รุ่นดอกนี่ แข็งแน่อยู่จ้ะ มันนี่ก็นี่ก็แม่นได้อพี่น้องเบิ่งนะเพิ่งจิโพหญ้าขึ้นมาจ้ะพี่น้อง โอ้ยเพิ่งจิโพขึ้นมาโอ้ยเสียดาย แล้วจ้ะบ่รอด ไปแล้วจ้ะ ดอกก็บ่เหลือ มารุ่นดอกนี่บาน เออดอกนี้ได้อยู่พี่น้อง แหน่งามงามแม่ ไปจ้ะไปลุ่นซุ่มผล ลุ่นทางของตอนเนาะจ้ะเนาะเต็มเลย เมืองดอกนี้สิเป็นจังใด อ๋อดอกนี้แข็งอยู่พี่น้อง ยายเอากองไว้นี่ก็น่าจะเนาะ เนี่ย นี่ก็แม่นนี่ก็แม่นจ้ะ นี่ไปลุ่นดอกใหญ่ๆงามๆนี่เบิ่ง เป็นจังได อุ้ย ถือถากมาแล้วแหละรถ อุ้ย เบิ่งจ้ะพี่น้อง บ่รอดจ้ะ เสียดายคัก เนี่ย เฮ็ดหนาฝนเนี่ย โอ้ย ขาเป็นปุ๋ยฝ่ายไปหมดแล้วพี่น้องเอ้ย ไอ้ตาดอกจ้ะ งามๆกับบ่เหลือ ดอกนี้อีกพี่น้อง โอ้ยนี่ก็ขาโกนจ้ะ เลือตาดอกคือเก่า เห็นกำลังยังสิขึ้นอีกอยู่จ้ะ โอ้ยนี่ก็ไป บ่รอดบ่เหลือนี่ก็สง สงสัย บ่รอดคือกันพี่น้อง มารุ่นดอกนี่จ้ะ โอ้ยบ่ต้อง ถามเลย บ่มีรอดจ้ะแม้แต่ดอกก็บ่รอดอันนี้ ให้รุ่นทางนี้อีก เฮ็ดเกิดหลายคักงวดนี่แต่ว่าหัง สิบดอกสิได้บางดอกหนึ่ง เอออันนี้ไข่แน่อันนี้แข็งอยู่จ้ะ โอ้ยเสียดายเนาะพี่น้อง เฮ็ดเต็มป่าเลยงวดนี้ เกิดงวดนี้หลายคัก แต่ว่าเน่าจ้ะ เนี่ยหลายๆเห็นบ่ที่ยายถ่ายหลายๆนะ บ่รอดจ้ะ นี่อีกจ้ะ เออถ้าบ่เน่านี่ โอ้ยไปหมดพี่น้องเลย นี่ยังขึ้นอีกเต็มอยู่บางเนี่ยแต่ว่าขึ้นมากกับบ่รอดดอกนี่ ไปแล้ว ถ้าบ่เน่านี่ ล้นถุงพี่น้อง อืมจ้ะดอกหนึ่ง เสียดายเด้เห็ดไหมมีแต่งามๆ แต่ว่าเน่า อันนี้แข็งอยู่จ้ะ แต่ก็บ่หันไว้ใจดอกเนาะถึงสีแข็งก็ก็มีสิทธิ์เป็น เป็นหนอนข้างในได้จ้ะพี่น้อง งามจ้ะ ต้องปาดเบิ่งซะก่อนจังสิฮู้ว่าเน่าหรือบ่เน่าเนาะแต่เฮาจับเบิ่งก็แข็งอยู่จ้ะพี่น้อง โอ้ยเห็ดงวดนี่มีแต่งามๆออกหลายพร้อม เบิ่งจ้ะเบิ่งขาวๆอากลากนะ ห้อยย่ายบี บีถิ่มจ้ะคุณ มันเน่า ก็เลยบีให้มันเป็นเชื้อเนาะจ้ะเนาะ ถ้าเกิดว่าบ่เน่าบ่ทุ่งนี่เต็มแล้วจ้ะเพิ่งเขามาแค่บ่กี่นาทีเอง ไปจะลนต่อเบิ่งจ้ะ สิรอดบ่ บ่คือ ว่าแล้วบ่คือ ไปแล้วจ้ะ เฮ็ดผึ่งน้อยเฮ็ดแดงก็เกิดหลายหลายเด้อพี่น้องหวดนี้ เต็มเลย หูยายเหลียวไปทางพุ่นยายเห็น พูนจ้ะ ไปเบิ่งกันจ้ะพี่น้อง สิได้บ่ดอกนี่ แข็งอยู่จ้ะ พุ่นดอกหนึ่งฟังนั่ง นี่จ้ะ อันนี้บ่รอดจ้ะ นั่นจ้ะ หลายคัก โอ้ยนี่โอ้ยเสียดายหักขาถิ่มขาดีๆอยู่นี่ ว่าแม่นสิบ่ได้ขา มันจะเน่า คนก็สิได้บ่บุ นี่อีก บ่ได้จ้ะ รุ่นดอกหนึ่งต่อ โอ้ย โอ้ย ถากกิน ก็สิได้แต่ดอกเลยจ้ะ พี่น้องบลอดนี่ก็บลอด นี่ก็ไปแล้ว เพิ่งเฮ็ดแดงเฮ็ดนาแหล่พี่น้อง เต็มเลยผึ่งหวานก็ไป บนดอกหนึ่ง เดี๋ยวเบิ่งดอกนี้กัน โอ้ย ไปหมดแล้วเบิ่ง พูนในป่าผลก็เน่าแล้วจ้ะ มาเบิ่งดอกนี้สิได้บ่ มันฉ่ำน้ำแล้วจ้ะมันโดนน้ำลาย โอ้ยขาแม่แปรเล็ดแปดอยู่ ดอกได้จ้ะแต่ว่าขา ขาเป็นปุยฝ่ายแล้วจ้ะ โอ้ยดอกก็บ่ได้พี่น้องอือเสียดายเด้ จะว่าสิได้บ่ดอกนี่ โอ้แข็งอยู่เด้ โอ้ยขา ขออาขา โคตรโพ โคตรเห็ด ขาแข็งอยู่เด้อจ้ะพี่น้อง ดอกไงนี่ก็ได้ เดี๋ยวไปตัดเบิ่งเนาะจ้ะ มาลุ่นดอกนี้จ้ะ อืม อุ้ยดอกนี่ก็อ่อนๆเลยพี่น้อง เฮ็ดจังไดล่ะฮั่น นี่จ้ะ โคตรโพ นี่อีกบ่ เห็นอีกจุ่มหนึ่งจ้ะ นี่ อุ้ยพุ่นจุ่มหนึ่ง นี่จ้ะ สำหรับคลิปนี้ก็ แค่เดินหน้าก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนเนาะจ้ะเนาะ พอกันใหม่คลิปหน้ากับยายเนาะจ้ะเนาะ เบิ่งว่ายายสิมีคลิปหยังมาให้เบิ่งอีก ต่อไปเนาะจ้ะเนาะ ยังไงก็อย่าลืมนะจ้ะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตาม กดกระดิ่ง แล้วก็กดไลค์ให้ยายนำในเด้อพี่น้องปองไป สำหรับคนที่ติดตามยายอยู่แล้วก็ขอบคุณหลายๆเนาะจ้ะเนาะติดตามกันต่อไปเด้อพี่น้อง นี่จ้ะปลาเก็บเห็ดของยาย มีคลองน้ำน้อยๆเป็นคลองน้ำตกคลองน้ำธรรมชาติในป่าเนาะจ้ะเนาะ สิประมาณเนี่ยจ้ะ โอเคจ้ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้าพอกันใหม่คลิปหน้าเนาะจ้ะเนาะ บ๊ายบาย